วันนี้แม่ย่าทำข้าวต้มโยเกิร์ตให้ตามคำขอ ส่วนของสามีทอดกระเจี๊ยบเขียวกับแกงดานให้ค่ะ เขยไทยสะใภ้อินเดียสวัสดีค่ะ ช่วงนี้ก็จะวนอยู่แต่ในครัวหน่อยนะคะ เพราะว่าอากาศข้างนอกมันร้อนไม่ค่อยได้ออกไปไหนค่ะ เลยไม่มีคลิปข้างนอกนะคะ วันนี้จะพามาทำข้าวต้มโยเกิร์ตนะคะ ขั้นแรกเลยนะคะ ก็หุงข้าวเลยค่ะ หุงให้แฉะๆเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่โยเกิร์ตลงไปค่ะ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ชอบนะคะ ลืมบอกนะคะว่าตอนหุงข้าวใส่เกลือลงไปด้วยค่ะ ส่วนโยเกิร์ตนะคะ แนะนำเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะ ใส่โยเกิร์ตลงไปแล้วนะคะ เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันกับข้าวที่เราหุงเอาไว้แบบนี้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าข้นเกินไปนะคะ ก็สามารถเติมน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นตามใจชอบได้เลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ สำหรับข้าวต้มโยเกิร์ตนะคะ หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ รสชาติอร่อยไม่เปรี้ยวจนเกินไปค่ะ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะข้าวต้มโยเกิร์ตจะทานคู่กับมันฝรั่งผัดแบบนี้นะคะ ต้มก่อนแล้วก็เอามาผัดค่ะ จะบอกว่ารสชาติเข้ากันมากๆและอร่อยมากๆค่ะ มาถึงอาหารของสามีค่ะ จะเป็นผัดกระเจี๊ยบเขียว เพราะว่าเขาไม่ทานข้าวต้มโยเกิร์ตค่ะ มีอาหารอินเดียหลายอย่างเลยนะคะ ที่สามีไม่ทาน บางทีก็แอบนึกในใจนะคะว่านางเป็นอินเดียแท้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องการทำอาหารของเราต่อดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นก็จะต้องหั่นกระเจี๊ยบเขียวออกเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ กระเจี๊ยบเขียวนะคะ ถือว่าเป็นผักอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่อยู่คู่ครัวอินเดียเลยค่ะ ไม่ว่าบ้านไหนจะต้องมีเมนูกระเจี๊ยบนะคะ และเพื่อนๆคนไหนเคยทานเมนูอะไรเกี่ยวกับกระเจี๊ยบบ้างคะ ที่เป็นเมนูของอินเดียนะคะ เม้นมาแชร์หรือเม้นมาบอกกันได้นะคะทุกคน ส่วนตัวเราชอบทอดแบบนี้นะคะ ทอดให้กรอบๆค่ะ คุณสามีเขาก็ชอบนะคะ เพราะว่าเขาไม่ชอบอะไรที่เป็นแบบน้ำมันเยิ้มจนเกินไปค่ะ นี่นะคะทุกคนหั่นเสร็จแล้วค่ะ ข้อดีของการหั่นชิ้นแบบนี้ก็คือ จะทำให้กระเจี๊ยบเขียวสุกง่ายเวลานำไปทอดค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ลงไปทอดเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ทอดไฟอ่อนนะคะ ทอดไปเรื่อยๆจนกระทั่งกระเจี๊ยบสุกนะคะ พอจะยกขึ้นจากเตาให้เปิดไฟแรงเพื่อจะทำให้กระเจี๊ยบกรอบค่ะ ตักใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้แบบนี้นะคะทุกคน แล้วจากนั้นเราจะปรุงรสด้วยเกลือนะคะ ใส่ลงไปแค่นิดเดียวพอนะคะ หรือถ้าใครชอบรสเค็มก็ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็เติมผงขมิ้นลงไปนิดหน่อยค่ะ บางคนเขาก็จะใส่ขมิ้นลงไปทอดด้วยเลยนะคะ แต่เรารู้สึกว่ามันทำให้มีสีดำค่ะ เราก็เลยจะชอบใส่เกลือแล้วก็ใส่ขมิ้นทีหลังค่ะ อันนี้ในส่วนของกระเจี๊ยบเขียวทอดก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแกงดานกันค่ะ แกงดานเราทำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่เอามาปั่นให้ละเอียดค่ะ กับข้าวเช้าวันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวต้มก่อนนะคะ ใครอยากลองทานนะคะ ก็ลองทำตามดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ เครื่องปรุงก็ไม่เยอะค่ะ มีแค่โยเกิร์ต แล้วก็เป็นเมนูที่ทานง่ายค่ะ ไม่ได้มีเครื่องเทศเยอะมากมายนะคะ ดีต่อระบบขับถ่ายด้วยค่ะ ส่วนตัวชอบทานเผ็ดนะคะ ก็เลยหั่นพริกสดใส่ลงไปในข้าวนิดนึงนะคะ รสชาติอร่อยมากเลยนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ